สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศาณินทร์ บุญวงษ์ รหัสนักศึกษา 614701088 หมู่เรียน 61/67 สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ การเตรียมความพร้อมก่อนออกฝึกงานนะคะ ทำความรู้จักกับสถานที่ฝึกงานนะคะ ศึกษาเวลาการเข้างานนะคะ มีความตั้งใจในการฝึกงานและมีสัมมาคารวะค่ะ ชื่อหน่วยฝึกนะคะ เทศบาลตำบลทุ่งคอก อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี เหตุผลที่เลือกฝึกงานนะคะ การเดินทางสะดวกค่ะ แล้วก็ระยะทางไม่ไกลจากบ้านมากค่ะ แล้วก็อยากศึกษาระบบการปฏิบัติงานของหน่วยงานราชการค่ะ แล้วก็มีสภาพแวดล้อมที่ดีค่ะ บรรยากาศและประสบการณ์ในวันแรกของการฝึกนะคะ พี่ๆตั้งใจทำงานของตนเองอย่างเต็มที่ค่ะ แล้วก็มีการเลี้ยงข้าวกลางวันทุกวันค่ะ แล้วก็มีการต้อนรับเป็นอย่างดีค่ะ พี่ๆใจดีค่ะ แล้วก็ตั้งใจสอนงานอย่างเต็มที่ค่ะ หน้าที่ความรับผิดชอบที่ได้รับมอบหมายในแต่ละวันนะคะ ได้ฝึกงานในตำแหน่งธุรการสำนักปลัดค่ะ ได้ทำการดาวน์โหลดหนังสือนะคะ ในเว็บไซต์สำนักงานส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดสุพรรณบุรี และได้ลงรับหนังสือในทะเบียนหนังสือลับนะคะ ได้ทำการเกษียณหนังสือนะคะ แล้วก็จัดทำฎีกาเบิกจ่ายในระบบบัญชีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือ e-LINE@ นะคะ วัฒนธรรมองค์กรที่เด่นชัดของหน่วยฝึกนะคะ การแต่งกายค่ะวันจันทร์ การแต่งกายของข้าราชการนะคะ จะเป็นเครื่องแบบสีกากีค่ะ ส่วนลูกจ้างนะคะ จะเป็นเสื้อสีเหลืองตราสัญลักษณ์ค่ะ วันอังคารนะคะ ตามอัธยาศัยสีชมพูค่ะ วันพุธตามอัธยาศัยสีเขียวค่ะ วันพฤหัสใส่เสื้อ To be number one ค่ะ วันศุกร์ใส่เสื้อลายเมืองดนตรีค่ะ องค์ความรู้ในรายวิชาต่างๆนะคะ ของหลักสูตรที่จำเป็นนะคะ สามารถนำมาใช้ในหน่วยฝึกงานได้ก็คือ สามารถนำองค์ความรู้ในรายวิชา ระบบงานสารบรรณและการจัดการสำนักงานค่ะ คือได้นำรูปแบบของหนังสือราชการต่างๆนะคะ ที่ได้เรียนมานำมาใช้ในการพิมพ์หนังสือราชการค่ะว่าตราครุฑแบบนี้นะคะ ควรใช้ในหนังสือราชการประเภทใดค่ะ